มันถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมจะมา comeback สู่ Dead by Daylight นะ กดพร้อมไปเลยครับผม ดู skin มาใหม่ของเจ้า The Wraith ซะก่อน มันมีความเป็นแบบองค์ชายอ่ะมันดูความแบบเป็นจักรพรรดิ มันมีความทองในเสื้อผ้ามากผมเห็นแล้วผมอย่างชอบเลย เอาล่ะ คือต้องบอกว่าเมื่อกี้ไปเล่น warm warm มาแล้วตาหนึ่งนะเจอของดีเข้าให้แล้วเกม ดี อี Sport นะเจอโปรนะฮะวิ่งไวทั้งเกมแต่ผมไม่ได้อัดเอาไว้นะฮะมามาดูตานี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงว่าจะเจอโปรอีกแบบมาตามเมื่อกี้หรือเปล่าเสียดายมากเลยตามเมื่อกี้น่าจะอัดเอาไว้คือแบบโปรแม่งแบบใช้แบบน่าเกลียดจัดเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวก็มารอดูกันดีกว่านะฮะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงคือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เล่นนานมากๆเลยน่าจะ สามเดือนเป็นอย่างต่ำอ่ะผมคิดว่านะแต่คิดว่าน่าจะคนน่าจะไม่เก่งไปมากกว่านี้แล้วมั้งเพราะว่าฝีมือผมมันแบบระดับอาหารการอยู่แล้วไง แล้วแบบ rank ผมเนี่ยรีมานะถูกรีมาจาก rank หนึ่งตอนนี้ถูกรีมาเป็น rank สิบสามแล้ว ยาวๆ rank ถูกรีมายาวๆเลยฮะมาดูดีกว่านะฮะว่า The Wraith นะฮะใน skin ใหม่จะไหวหรือเปล่าจะเกมไวหรือเปล่าหรือจะเกมช้าสิบห้านาทีรอดูในเกมครับ ด่านนี้ครับผมคอกวัวที่แตกหักหรือเปล่าเพราะว่าฟอนต์มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เทศกาลตรุษจีนด้วยนะฮะมาปุ๊บก็หายตัว wind walk ไปก่อนเลย วิ่งไปเช็คโทเทมไฟปะล่ะ เอ้ยผมว่าผมเจอว่ะนู่นนู่นอยู่หลังเนินสองคนเลยอยู่หลังเนินโอ้โหสามคนเลยโอ้โห มาเป็นพาดี มาเป็นพาดีก็เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมเลยปะล่ะรับฟังผมโจโจ้เลย ยัดเลยอะครับผม ยัดเลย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 ยังไงทืบนะทืบนะทืบไม้นะ ทืบไม้นะ ยังไง แม่ไงเคาะกระดิ่งเปล่า เอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ผมผมว่าผมอยู่ไกลอยู่นะทำไมมันเข้าไปใกล้วะ คนนี้ใช้ไปสองไม้แล้วฮะ ใช้ไปสองไม้แล้วนะเพื่อนใช้เปลืองปะเนี่ยเราใช้เปลืองปะเนี่ย เราใช้ไม้เปลืองปะเนี่ย ก้าวข้ามความเจ็บปวด ยังไงตายยากล้มไม้ตายยากหรือเปล่าไปล้มไม้หรือเปล่า ห้องวีอยู่นี้เลย โอ้โห ได้ยินเสียงคนวิ่งมาครับแต่ว่าผม step back ไงโอ้ย <laughs> นะครับผมเขาอยากจะช่วยไง เขาอยากจะช่วยเราก็ปล่อยเขาไป กระทืบไม้ก่อน โอ้ไม่โอ้โทเทมไฟฉัน ไหนไหนทำลายโทเทมไฟของฉันหรือเปล่า เอ็งทำลายโทเทมไฟของฉันหรือเปล่าฮะน้องเนีย น้องเนียน้องเนียโทเทมไฟของพี่ ยังไงเอาดึงล่ะ อะไรวะเนี่ย what เอาแถมไปอีกแผลหนึ่งแถมไปอีกแผลหนึ่งยังไง อยากจะได้อีกแผลหนึ่งหรือเปล่า ฮะ ซ้ำคนนี้ก่อนเลยหรือเปล่า ฮะ โมโหนะโมโหนะ อุ้ยมันมีมันมีข้ามแล้วสปินอะปล่อยมันไปก่อนแล้วกันแขวนสองดีกว่าชิวชิว ชิวชิวแขวนสอง โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอันนี้ใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนไอคอนอะคนมันไปเอาไว้ข้างบนมุมอะ ใช่ไหม โอ้มันเปลี่ยนโอ้โหเนียนมากๆทำไมน้องเนียนจังเลยเนียนมากๆเลยเราเนี่ยฮะปิดหน้าต่างไว้ก่อน ปิดหน้าต่างไว้ก่อน เอ้า เอ้า อ๋อวิ่งทะลุไปนู่น แม่เจ เอ้ย เห็นนะเห็นนะปิดหน้าต่างไว้ก่อนละกันปิดหน้าต่างไว้ก่อนละกัน ฟาบอุ้ยโอ้ตีเร็วไปตีเร็วไปเจตีเร็วไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดอะไรเราโอ้โห วิ่งติดอีกแล้วอะเกมดีอีสปอร์ตอีกแล้วอะน้องๆดูดิโอ้โหวิ่งติดอะ ได้อะไม่มีก็ฟันไปเลยละกัน โอ้โห ตอนนี้เขาเจ็บหมดทุกคน โอ้โห ผมอย่างงงเลยอะน้องๆ คือแบบวิ่งติดอะ จังหวะมันไม่น่าติด โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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  โอ้โหช่วยเหลือเสื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยังไงอันแน่ คือแบบอยากได้อะอยากได้รอยแผลจากพี่เหรอน้องพี่จัดให้ได้หมดนะ ฮะ <laughs> หรือว่าผมเล่นเจอพวกแรงสิบสองเนี่ย แต่ แต่ก็หนุกอยู่ขำๆกันไป สวัสดี Step back โอ้โห step back หลังแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอย ลมไม้มาลมไม้หน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไม่มีใครล้มไม้ใส่ผม ผมก็แควน อ๋อน่าโอ้โหเนียนมากๆยังไม่เห็นพี่อีกแหละน้องสาว นี่เขา trade กันแบบอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ อะไรอันนี้คือ อะไรอ๋อมีบอลเลนแจมเขามีบอลเลนแจมก็วิ่งมา trade กันรัวๆแหละนะจังหวะเนี้ย step back มา อันแน่อันนั้นแน่ ยังไงล่มไม้ไปแล้ว ลมอันแน่ ดักหน้าดักหน้าดักหลัง กลางหลังไม่ดีเลย ไม่ต้องปั่นไฟ พี่บอกเลยว่าไม่ต้องปั่นไฟ นะจ๊ะพี่ไม่ให้ปั่นไฟ ก็จับแขวนอีกหนึ่ง step ท้วน นี่เขาแบบจะไม่ปั่นไฟกันใช่ไหมผมว่าเขาน่าจะไม่ไม่ไม่แล้วแหละ อุ้ยแทงหลังไม่ดียังไงล่ะ เฮ้ยวิ่งไปช่วยด้วยแทงหลังเสร็จไม่วิ่งฉีกนะไม่วิ่งฉีกแต่วิ่งไปช่วยเพื่อนด้วยนี่คือแบบอยากโดนซ้ำ มากๆอยากโดนซ้ำมากๆได้เลย เราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเปล่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเปล่า แตก แตกหนึ่ง สวยพี่สวย อายะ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  หวัดดีทำอะไรกันอยู่เต็มไปหมดเนี่ย ไม่ไงล่ะกลางหลังไปเข้าที่เบ้าตา นะครับ นี่ผมไม่ได้จำเลยนะว่าใครแบบผมแขวนไปกี่ครั้งอะไรยังไง คือผมใส่อย่างเดียวแล้วนะ ใส่แบบ ใส่ยับยับอ่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียง มันแน่ ฮันแน่ น่าจะอยู่แถวแถวนี้ละมั้งเขาเพิ่งปั่นไฟเสร็จนะเนาะ เอ เอ เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะวิ่งฉีกออกไป เดี๋ยวขอยืนดูก่อนนะฮะ ผมคิดว่าเขาอาจจะอยู่แถวนี้แหละ น่าจะยังไม่ไปไหนไกลนะฮะ เอาตายไปเลยปล่อยตายเลย ปล่อยตายไปเลย โอ้โห น่าจะเพื่อนน่าจะอยู่ไกลแหละนี่ไงว่าละ เพื่อนอยู่ไกลก็เลยปล่อยมือแล้วก็มาเจออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆอะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ย มันมันหายตัวได้ เมื่อกี้เหมือนผมว่าผมเห็นเงาอะเห็นเงาแน่ๆ มันไปไหนแล้ววะ ผมเจอสายเนียน เนียนกิฟเลยเหลือสองคนตอนเนี้ย โอเคเจอละ โอ้โหก็เกินไปก็เกินไปก็เกินไป อันนี้คืออะไร อันนี้คือเครื่องจะเสร็จแล้วหรือเปล่า ใส่สุดใส่สุดเพื่อนบอกว่าใส่สุดเพื่อน คือปั่นไฟกันยับยับอ่ะ ไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว เราเกิดมาปั่นไฟ ปั่นไฟกัน เอาตายอีกคนนึง โอเคเครื่องยังระเบิดอยู่ครับ เขาเรียกว่าหน่วยสอดแนม ตอนนี้น่าจะลงหลุมแล้วละมั้งผมว่า หลุมเปิดละ ก็คงต้องปล่อยเขาลงหลุมแล้วแหละ ผมชิวๆผมบอกเลยว่าผมเป็นฆาตกรที่ใจดี แต่ก็วิ่งหาหลุมหน่อยละกัน ฟังเสียงฟังเสียง หลุมเกิดไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยได้ยินเสียงเท้าแทนเสียงหลุมเสียงหลุมไม่ได้ยินได้ยินเสียงเท้าแทน ล้มไม้ไปเลยครับผม โอเค เราบีบให้เขาวิ่งมา จากทางเดิมที่เขาวิ่งมานะแสดงว่าทางที่เขาวิ่งมาตรงนู้นนะไม่มีหลุมแน่ๆ มันเป็นการบีบพื้นที่ครับผม โอ้โหล้มแบบไม่คิดเลยว่ะเฮ้ย เขาล้มแบบไม่คิดเลยว่ะ แบบไม่สนใจ I don't care anything ไม่ไงรออะไรอ่ะเพื่อนรออะไรอ่ะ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  ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า นี่เล่น step นี้จริงดิ เล่น step นี้จริงดิ ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะ ที่แบบล้มไม้เสร็จจะมาเข้าตู้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เซอร์ไพรส์ผมนะเนี่ยเราเนี่ย โดนไปอีกแผลหนึ่งจุดพลุ จุดประทัด จุดพลุอะไรล่ะจุดประทัดบ้าบอ มาครับกระทืบเครื่องต่อ เกมมันไวไปปะ ผมรู้สึกว่าเกมมันไวไปเดี๋ยวผมไปต่ออีกสักเกมเลยว่ะ ดูแบบเขายังงงๆอ่ะแต่เขาทำลายโทเทมไฟผมนะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแต้มกันดีกว่านะว่าแต้มได้เท่าไหร่อะไรไง ฆาตกรที่ไร้เอ้าแล้ว เอ้าทำไมทำไมมีดผมหายอ่ะ นี่ดูดิ แล้วมีดมีดดาบในมือเดอะเวทผมหายไปไหนอ่ะ โอ้เกมดี e-sport อีกแล้วดูดิแต้มได้ สามหมื่นสองพัน นะเพราะว่าผมเอาเค้กเขย่าขวัญมาด้วยนะฮะโอเคครับไปต่ออีกเกมเลยดีกว่าครับ Let's get it on man เกมที่สองครับผม ผมเปลี่ยนตัวนะผมมาเล่นไอ้เดโมกอร์กอนมั่ง เดี๋ยวเล่นเดเวทตัวเดียวมันจะน่าเบื่อไปนิดนึง มาปุ๊บวางไว้ก่อนเลยหนึ่งครับ ผมคิดว่าคนน่าจะเกิดตรงโซนนู่นกันอะตรงโซนที่เครื่องล็อกไว้สองเครื่องตรงนู้นอะ ผมว่าเป็นไปได้นะ วิ่งตัดกลางมาก่อนแล้วกันเฮ้ยผมว่าผมเห็นรอยเท้า ตรงนี้ควรพังปะวะ ตรงนี้ควรพังวะเนี่ย คือด่านใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ มันควรที่จะ ได้ยินเสียงรอยเท้าอะได้ยินเสียงเท้าอะ เนี่ยได้ยินเสียงเท้าเหมือนจะวิ่งนั่นไงเจอละ โอ้โห ว่าไงเพื่อน ปั่นไฟชิวๆเลยละดีเจอคนนี้ครับมีขาแมงมุมครับผมยังไง ยังไง ยังไงยังไง มีขาแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุงคน นี่ไงโอ้โหเปไม้ไปแล้วหนึ่งอัน ยังไง step back มา เฮ้ยกดผิดโอ้โหนี่ไงผลของการไม่ได้เล่นนานมันก็จะกดผิดอย่างนี้แหละครับผม นี่ไง โดดข้ามไปไหนเหรอ โดดข้ามไปไหนเหรอแนนซี่ โอเคคนนี้ใช้ไม้ตรงแมสเทพไปแล้วครับผม โอ้มีคนยืนมองและจ้องตาด้วยเมื่อกี้นะ ก็จัดเลยละกันขอคุมโซนตรงนี้เลยละกันเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยตรงนู้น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 มีตรงนู้นมีที่แขวนอยู่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเจ โอ้โหหลุดเลยครับ โดนเลยครับช็อตนี้ โดนเลยครับอันแน่ขู่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้โดนไปแล้วเครื่องหนึ่ง โดนไปก่อนเครื่องหนึ่ง <laughs> ก็มันให้มันมา ก็ให้น้องๆมันมาแต่เครื่องเขาปั่นไปแล้วเครื่องหนึ่งอ่ะ เออ Dead by Daylight เกมเดิมเพิ่มเติมคือปั่นไฟเหมือนเดิมนะครับผม เครื่องตรงนี้เสร็จไปแล้วใช่ไหมเหลือเครื่องตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปสักหน่อยละกัน เอากระทืบแรงมากระทืบเครื่องหน่อยละกัน น่าจะใกล้แล้วละมั้ง โอเค กระทืบ คืบคืบเลยละกัน กลับไปเช็คหน่อยแล้วกันเราฆาตกรสายโซนไง โซนมิ่งครับน้องๆ เขาเรียกว่าสายโซนไม่ได้เรียกสายเฝ้านะ น้องๆปลดเข้า ทำความเข้าใจกันใหม่ หวัดดีเพื่อนไม่ได้ดูเขาเรียกว่าไม่ดูหน้าแต่ดูหลังไม่ดูหน้าแต่ดูหลัง โอเค วิ่งไปแล้วครับผม ผมล่าแนนซี่คนหนึ่งก่อน แนนซี่ where you going where you going โดนไปดิจาน โอเคครับตรงนู้นยังปั่นต่อนะ โอ้โหจิตใจเขาทำด้วยอะไร ทำไมเขาปั่นต่ออย่างนั้น ผมไปเครื่องนั้นก่อนนะฮะ เครื่องนี้ก็มีอะเนี่ย แต่ผมจะไปเครื่องนั้นน่ะเพราะว่าผมจะไปกระทืบเครื่องแรงยังไงล่ะ มาแล้วเว้ย มาแล้วนะมาไล่ที่แล้วนะ มาไล่ที่แล้วนะ โอเคครับตรงนู้นครับยังคุยอยู่ยังคุยอยู่ คุยเรียบร้อยคุยเรียบร้อยเราจะไม่เล็งแนนซี่นะ ยังไม่มีใครออกซ้ายครับแสดงว่าอยู่ทางนี้ ฮันแน่ฮันแน่มีกล่องเครื่องมือด้วยนี่คือมาปั่นไฟอย่างเดียวเลยว่างั้นเถอะนะ คือกะมาปั่นไฟเลยแหละใช่ไหม คือยังไงเอาขู่ได้ยากด้วย เฮ้ย เฮ้ยควรโดนปะวะจริงๆ จริงๆควรโดนบ้างจริงๆจำมาเนี่ย เป็นไง เจอหลอกแบบซ้ำแบบหลอกซ้อนซ่อนเงื่อน เจอผมหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอหลอซ้อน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 ซ่อนเงื่อนเป็นไง ลิ้นพันกัน ลิ้นพันกันยับยับ โอ้โห อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ อยู่ตรงนู้นเลยเหรอแล้วผมจะไปยังไงอะไปตรงใกล้ๆก่อนละกัน โอ้โห เอ้ยหันหน้าสิลูกมันนี่อยู่อยู่กันเพียบเลย อยู่กันเพียบเลย กระทืบแรงก่อนเลยละกันอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ คุณอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะครับคุณ ฮะคุณอย่าคิดว่าผมไม่เห็น คุณอย่ามาเนียนให้มันมากไป เฮ้ย เฮ้ย ยืนรออะไรสุดสวย สุดสวยยืนรอเลยเหรอฮะ ยังไงนั่นแน่ไม่กล้าเลี้ยวเข้าไม่กล้าเลี้ยวเข้าก็หน้าขมำสิครับ ไม่กล้าเลี้ยวเข้าหนูก็หน้าขมำสิขา โอเค ตอนนี้ครับ เกมไหลเป็นทางของเราแล้วฮะ เกมเริ่มไหลเป็นทางของเราแล้วฮะตอนนี้เราเริ่มทำเกมได้รัวๆ ทำเกมแบบไม่มั่วไม่ซั่วครับผม อ๋อนั่นแน่ยังไงฟาดไปทีนึงครับโอ้โหตอนนี้ดีเลย์ดีเลย์ตีเราเร็วมากครับ อือมันกระโดดอย่างนี้เลยเหรอ กระโดดอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน ขอขอแบบเดิมขอแบบเดิม ขอแบบเดิมบอกเลยว่าขอแบบเดิมแหม เราวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้นอนไปสองแล้วฮะนอนไปสองอีกคนนึงอยู่บนเสา เฮ้ย กระแสเกมดีมากๆ เราก็มุดไปดักเลยนะเราเห็นมาแล้วว่าเขากำลังวิ่งมาสองคน วิ่งมาดักมุดมาดักไม่ใช่วิ่งมาดัก เอ เอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นกำลังวิ่งมาแล้วดิฟไปไหนกันนะ ดิฟไปไหนกันนะอ๋อไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนู้น ในนี้มีคนหนึ่งในนี้มีคนหนึ่ง เจเห็นนะเจเห็นหมดแหละเจเจเห็นนะเจไม่อยากพูด ยังไง ยังไง ฟึบหลอกมาแล้วก็ฟาดไปดิครับผมจาน อันแน่ เราเนียนเหรอเราอะ ฮะฮะ เออเออมาดิเออมาดิเออ จริงเหลือคนสุดท้ายแล้วนะแต่ผมแบบแขวนไปแล้วกันผมไม่อยากเฝ้านะ เขาเรียกไม่ได้เรียกเฝ้าเขาเรียกโซน เป็นคำแก้ตัวที่เรายังใช้ได้เรื่อยๆครับผม โอเค นี่เราไล่ฆ่าโหดเกินไปปะเนี่ย รู้สึกว่าแบบบางทีเราก็เอ็กเอสสี่ไปนะ เฮ้ยเขาคุยหลุมผม จะทำอะไรก็ได้แต่อย่ามาคุยหลุมผมผมไม่ชอบ ตายครับผม โอ้ดูดิมันคุยหลุมผมหมดเลยอะออกซ้ายไปคนหนึ่งออกขวาไปคนหนึ่งครับ น่าจะวิ่งอ้อมเนินนี้ชัวร์ๆนะ วิ่งอ้อมเนินนี้ชัวร์ๆฉะนั้นเนี่ยเราดักขวาเลยเราดักขวาเลย ได้ยินเสียงอยู่บนเนินครับเขาวิ่งสวนซ้ายไปเมื่อกี้ได้ยินเสียงละ นี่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  สนุกสนานเลยสนุกสนานเลยสนุกสนานเลย เราเห็นรอยเท้าคนสุดท้ายแล้วฮะ เห็นรอยเท้าคนสุดท้ายแล้วครับ ล่าสุดวิ่งมาแถวนี้นะ เฮ้ยเขาวิ่งไปช่วยนี่หว่าฉีกไปช่วยนี่หว่าฉีกกระชากลากถูเจอแล้วครับสองคนครับกำลังนั่งฮิวกันอยู่ครับผมเกมนี้จะถูกปิดด้วยความง่ายดายหรือเปล่าเกมนี้ถูกปิดด้วยความง่ายดายหรือเปล่า หลอกล่อ หลอกล่ออีกทีนึง หลอกล่ออีกทีนึงจนผมเริ่มงงตัวเอง แล้วผมก็หลอกล่อ เฮ้ย เฮ้ยเด็กคนนี้มันเอาแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยยะ มันเอาว่ะเฮ้ยไอพวกเนี้ย ไอพวกนี้มันจูกเป็นไอพวกนี้มันจูกเป็น อันแน่ อันแน่เอาประตูปิด <laughs> ประตูมันปิด แต่กระโดดไปโดดมามันไม่ใช่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ โดนผมไปก่อนดี อย่านะ ผมคิดว่าผมเห็นรอยเท้านะนี่ไงแนนซี่ปาตังกี้ปาตังก้าแนนซูซ่าปาตังก้าปาตังกี้ หวัดดีแนนซี่ คนสุดท้ายอยู่ไหนอะ เฮ้ยคนสุดท้ายอยู่ไหนนะ เฮ้ย รอยเท้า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 รีบตามรอยเท้าไปรีบตามรอยเท้าไปเลยครับเจ ขอเด็ดขอเด็ด รอยเท้ายังสดๆอยู่รอยเท้ายังสดๆอยู่แสดงว่า แสดงว่า ขอเด็ด ยังไงโอ้โหดูครับตีปุ๊บดีเลย์ไวมากๆเลยครับจังหวะนี้ยังไงยังไงเออโอ้โหโค้งโค้งเขาเรียกว่าตีแบบโค้งโค้ง เรียบร้อย เรียบร้อยแบบเคลียร์จบแบบเคลียร์นะฮะ โอ้โหนี่ผมฆ่าสี่สองตายแล้วเนี่ย สงสัยผมต้อง comeback ไป rank หนึ่งอีกครั้งครับเกมนี้ หลังจากที่เราแบบว่า ห่างหายกันไปนาน rank ตกไปเหลือ rank สิบสาม rank สิบสี่ rank สิบ สิบสามก็พอ แนนซี่คานด้วยความขมักเขม้นนะฮะ ไปไหนลูก แนนซี่ ไป ขอเชิญแนนซี่ขึ้นสู่ยอดเสาครับผม นี่ผมไม่เจอหลุมเลยอะ นี่ผมจะเป็นเทพแห่งหลุมอยู่ปะเนี่ย ผมวิ่งหาหลุมก่อน คือช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เจอหลุมเลยผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย หลุมมันเกิดยากขึ้นหรือเปล่า หลุม เฮ้ยโอ้โหเจอเลยครับขอให้บ่นเป็นไงเจอวินาทีสุดท้าย ขอให้บ่น โอ้โห quest เสร็จด้วยครับผมคุณผู้ชมครับ แต้มยังไงโอ้โหแต้มเกือบตันครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โหนี่น่าจะคนไทยทั้งทีมแล้วเนี่ยทำฟาร์มมังกรเก่งคอเล่นหน้าท้องอะไรวะเนี่ย จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ Dead by Daylight นะสำหรับใครที่อยากให้ผมกลับมา comeback เนี่ย comeback to rank หนึ่งก็บอกได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยมาเล่นให้หายคิดถึงการหอมปากหอมคอตามสัญญานะเพราะว่าแบบไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรน้องๆก็จะแบบเอ้ยพี่เล่น Dead by Daylight หน่อยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
Whoa. Yeah. What?